สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับผม Real Fat Fighting และสาระดีๆเกี่ยวกับโภชนาการ และการดูแลสุขภาพนะครับ รวมถึงบางทีอาจจะมีเรื่องของการออกกำลังกายด้วยนะเออ อ่ะสำหรับวันนี้นะครับเป็นหัวข้อ คิว แอนด์ เอ นะเกี่ยวกับเรื่องของความสูงนะครับ อยากสูงทานแคลเซียมยังไงดีนะครับอ่าแคลเซียมตัวไหนดีกับการเพิ่มความสูงนะเป็น คำถามที่ผมไปเจอมาในพันทิปนะครับ น้องก็ถามว่าพอดีตอนนี้อายุ สิบสาม เอ้ยไม่ใช่ สิบห้า สูงแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เองนะครับ ช่วยแนะนำแคลเซียมหน่อยได้ไหมคะ เออทีนี้นะครับแคลเซียมเนี่ยมันเป็นแร่ธาตุนะที่สำคัญกับการเจริญเติบโตและพัฒนานะพัฒนาการของกระดูกนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยวัยรุ่นต้องการแคลเซียมประมาณ หนึ่งพันสามร้อย มิลลิกรัมต่อวันนะครับ คือก่อนที่จะไปมองเรื่องของแคลเซียมที่เป็นเม็ดๆเป็นอาหารเสริมนะ จริงๆแล้วเราสามารถจะรับแคลเซียมได้จาก อาหารต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นนมโยเกิร์ตชีสผักใบเขียวหรือว่าถั่วเหลืองได้นะครับ แต่ละอันก็จะมีปริมาณของแคลเซียมที่แตกต่างกันไป ก็อย่างที่บอกว่าโดยปกติทั่วๆไปนะวัยรุ่นต้องการแคลเซียมประมาณวันละ หนึ่งพันสามร้อย มิลลิกรัมนะครับ ก็สามารถจะไปดูกันได้ว่าเอ๊ะเราควรทานนมเท่าไหร่เพื่อให้ได้ก็พลิกดูข้างกล่องแหละง่ายๆนะครับ โยเกิร์ตชีส มี แคลเซียมเท่าไหร่ก็ลองพลิกดูตามข้อมูลโภชนาการ นะครับ แต่ทีนี้สมมุติว่า เราอยากจะทานเสริมด้วย เพราะว่าบางคนอาจจะไม่อยากได้ ส่วนอื่น เช่นพลังงานหรือไขมันที่มากับนมหรือชีสอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็อาจจะดูเป็นพวก คือแคลเซียมเนี่ยมันมีหลายรูปแบบเนาะ อย่างเช่นแคลเซียมคาร์บอเนต อันนี้ราคาไม่แพง แต่ว่าร่างกายมันดูดซึมได้ไม่ค่อยดีเท่าแคลเซียมชนิดอื่น อย่างไรก็ตามนะครับ การเลือกผลิตภัณฑ์อาหารเสริมแคลเซียม ถ้าเรามีเป้านะครับ เรื่องความสูงเนี่ยก็เลือก ที่มันมีวิตามินดีด้วยนะครับ เพราะว่าวิตามินดีจะช่วยให้ร่างกายเนี่ยดูดซึมนะแคลเซียมได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็อย่างที่เคยกล่าวไปแล้วว่าวิตามินดีจริงๆแล้วเราก็ถ้า ในประเทศไทยเนี่ยออกไปเจอแดดเช้าๆสายๆบ้าง ร่างกายเราก็จะผลิตวิตามินดีจากการที่ เราไปโดนแดดได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องไปแบบถอดเสื้อผ้าเดินนานๆนะแค่แบบว่าใส่เสื้อเนี่ยเสื้อ ทั่วไปเนี่ยเสื้อยืดนะครับ แล้วก็ สวมหมวกได้นะ อย่าให้มันแบบร้อนหน้า ก็ออกไปเดินโดนแดดเช้าๆรดน้ำต้นไม้บริเวณบ้านอะไรเงี้ยก็ช่วยได้ นะครับ แล้วก็นอกจากการทานแคลเซียมนะ จริงๆมันมีปัจจัยอื่นอีก แต่ว่า ไอ้ปัจจัยอย่างเช่นพันธุกรรมอันนี้ไม่ต้องพูดถึงหรอก เพราะว่าพูดไปก็เท่านั้น เรากลับไปเกิดใหม่ไม่ได้ <laughs> เราเปลี่ยนพ่อเปลี่ยนแม่ไม่ได้ นะครับ ทีนี้ก็อยู่ที่เรื่องของการรับประทานอาหารที่มันดีต่อสุขภาพนะครับ ทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะครับ ได้พลังงานที่สอดคล้องกับ ที่ร่างกายต้องการเพื่อการเจริญเติบโตนะครับ ทานผักและผลไม้ด้วยนะครับ คืออย่างบางคนวัยรุ่นน่ะกังวลเรื่องการลดน้ำหนัก เราก็ลดน้ำหนักเนาะทานน้อยๆ คือพอมันทานน้อยๆเพื่อลดน้ำหนัก เราจะไปคาดหวังเรื่องไอ้การที่ร่างกายจะพัฒนา ในเรื่องของความสูงเนี่ยมันก็เป็นไปได้ยากเหมือนกันนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็เรื่องของการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอในช่วงวัยรุ่นเนี่ยจริงๆถ้าไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องรับผิดชอบอะไรนะมาก ในชีวิตก็นอนหลับให้ได้สัก แปดถึงสิบ ชั่วโมงเนี่ยดีเลยนะครับ อย่าไปนอนดึกนะครับ แล้วก็ เออจริงๆก็คือ <laughs> อย่านอนดึกนั่นแหละก็ถูกแล้ว ก็จบแล้วแหละเพราะว่าถ้านอนดึกมันจะนอนได้ไม่พอ นะครับ ส่วนตื่นเช้า <laughs> คือวัยรุ่นก็ไม่จำเป็นต้องรีบตื่นมาเหมือนคนแก่ก็ได้ นะครับ แต่อันนี้ก็แล้วแต่เนาะบางท่านอาจจะมีความจำเป็นต้องตื่นเช้านอนดึก ก็ ถ้ามีความจำเป็นเรื่องพวกนั้นก็ ความหวังผลในเรื่องของ ประโยชน์จากการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอเราก็น้อยลงหน่อย ความคาดหวังเราก็ควรจะ ลดลดตามมันก็ ไปด้วยกันอ่ะ อันนี้พูดแบบตรงๆนะครับ คือเราไม่สามารถที่จะ โอ้โหนอนไม่กี่ชั่วโมงแล้วคาดหวังว่า มันจะดีต่อร่างกายได้เต็มที่นะครับ อันนี้ก็ต้องยอมรับนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือออกกำลังกายเป็นประจำนะครับ ออกกำลังกายเล่นกีฬานะชอบกีฬาชนิดไหนก็ ออกกำลังกายไปเลยนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องไปเล่นบาสก็ได้ คุณอาจจะชอบว่ายน้ำชอบวิ่ง ชอบ กระโดดไกลนะครับ พุ่งแหลน ได้สารพัดอะออกกำลังกายเถอะเล่นกีฬาเถอะนะครับ มันจะช่วย กระตุ้นการเจริญเติบโตของกระดูกนะครับ และสุดท้ายเลยนะ ถ้าเรายัง มีความกังวลนะ ว่ามันจะเป็นเรื่องของฮอร์โมนไหมนั่นนี่โน่นก็ปรึกษาแพทย์ นะครับ ก็ ให้แพทย์เขาแนะนำพิจารณาว่า มีปัจจัยอะไรอื่นนอกเหนือจากที่กล่าวไปเนี่ยที่มันจะส่งผล ได้ไหมเรื่องของฮอร์โมนหรืออะไรอันนี้ ต้องปรึกษาแพทย์ละมัน beyond ละ <laughs> นะครับผมไม่สามารถให้คำแนะนำทางการแพทย์ได้ นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของโภชนาการการออกกำลังกายเนี่ยก็อย่างที่บอกนะ จริงๆอ่ะไม่ไม่ค่อยแนะนำว่าจำเป็นจะต้องไปทานอาหารเสริมหรอกอยากให้น้องๆหลานๆนะครับ ทานอาหารหลัก นะ ให้มันได้เต็มที่เพียงพอกับความต้องการของร่างกาย แล้ว ออกไปเล่นกีฬา ออกไปออกกำลังกายนะครับ แล้วกลับมาก็พักผ่อนนอนหลับให้เต็มที่เนี่ยทำ เราทำได้ดีที่สุดเท่านี้ก็โอเคแล้วนะครับ อ่ะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับอ่าใครที่ ฟังแล้วรู้สึกว่าเออมีประโยชน์ก็กดไลค์ให้กำลังใจในการทำคลิปมา แลกเปลี่ยนนำเสนอกันหน่อย ใครมีอะไรสงสัยสอบถาม นะครับ พิมพ์กันไว้ได้เลยด้านล่างนะ คือเรื่องกีฬาต้องไปแบบกระโดดเชือกไปเล่นบาสอะไรไหมผม ไม่จำเป็นอะคือกีฬาบาสเนี่ยมันก็ช่วยให้สูงได้ แต่กีฬาอีกหลายๆอย่างนะครับ ตีแบดหรืออะไรเงี้ยก็ช่วยให้สูงได้เช่นกันนะครับ เราอย่าไปมองว่าเราเห็นนักบาสสูงๆทั้งนั้นเลย คือไอ้กีฬาบาสอ่ะ คนเตี้ยมันเสียเปรียบไง เพราะฉะนั้นนักกีฬาเขาก็จะคัดมาคนที่สูงจะได้เปรียบนะครับ เพื่อนผม นะตอนมอต้นก็เล่นบาสมาด้วยกันนะครับ เห็นอย่างนี้ผมก็เล่นนะตอนมอต้น จนแบบว่าประสบอุบัติเหตุก็เปลี่ยนไปเล่นตะกร้อนะครับ คือเพื่อนที่ยังเล่นอยู่จนถึงแบบมปลายนะครับ คนที่เตี้ยนะ หมายถึงจริงๆเขาก็ไม่เตี้ยมากหรอกก็ ทั่วไปนะครับ แต่เขาก็ไม่ได้สูงขึ้นจากการที่เขา ภาคเพียรเล่นบาสทุกวันนะครับ บางคนนะไปเล่นกีฬาอย่างอื่นสูงปรี๊ดเลยนะครับ ก็ ไม่ไม่ได้เกี่ยวกันว่าจำเป็นจะต้องไปเล่นบาสอย่างเดียว นะ แต่ว่า ถ้าชอบนะครับ ถ้าชอบเล่นบาสก็เล่นบาสได้นะ แล้วก็ ไอ้ต้องไปโหนบาร์เพื่อให้ตัวยืดไหม อันนี้ไม่ได้แบบเกี่ยวกันเท่าไหร่ นะครับ คือตัวเราอ่ะมันไม่ได้ยืด ในลักษณะเหมือนมนุษย์ยางนะครับ เราไม่ใช่ตุ๊กตายาง นะ เพราะฉะนั้นเลือกเอากีฬาที่ชอบ เพราะว่าอะไร เพราะว่ากีฬาที่เราชอบที่เราสนุกมันจะทำให้เรา ออกกำลังกายหรือทำกิจกรรมนั้นๆ เล่นกีฬานั้นๆได้ เป็นเป็นประจำสม่ำเสมอ คีย์มันอยู่ที่ตรงนี้มากกว่า คือ เต็มที่จริงจังกับมัน แล้วก็ทำเป็นประจำสม่ำเสมอนะครับ คือถ้าไปฝืนเล่นกีฬาที่เราไม่ชอบทำได้สักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันก็เบื่อ เดี๋ยวมันก็เลิกนะครับ ก็ไม่เกิดประโยชน์นะ เอาอันที่เราชอบ เอาอันที่เราสะดวกนะครับ ที่เราทำได้ นะ โอเค หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะ กดไลค์ให้กำลังใจกันได้หน่อย พูดต่อมาจนแบบเกือบจะเป็นอีกคลิปหนึ่งแล้ว อ่ะ โอเค ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องนะครับ กดติดตามช่องกันไว้ได้ แล้วก็ใครที่ติดตามแล้วก็ขอบคุณมากเลยสำหรับใครที่ คิดว่านะ เป็นประโยชน์นอกจากตัวเราก็สามารถกดแชร์ไปนะครับ ลงในแพลตฟอร์มต่างๆได้นะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับ เออ ก็ขอตัวลาไปก่อนไปแล้วนะ ชักจะงงแล้วอ่ะก็ เดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ก็ขอตัวลาไปอีกทีหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ